สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้มาพบกันยามค่ำนะครับ เมื่อเช้าไม่ได้ทำคลิป มาทำคลิปตอนค่ำนี้แล้วครับ หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จสรรพ พอดีนึก ขึ้นมาได้ว่า เมื่อช่วง2 วันวันสองวันเนี่ยเนาะ วันสองวันที่ผ่านมานี่แหละ ก็มี ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเนาะ ออกมาน้อยอกน้อยใจเนาะ น้อยอกน้อยใจลุงเสียใจนะ ที่โพยที่พาย ทำให้เป็นกระแสดราม่า ฝั่งตรงข้ามเอามาเล่น หาว่ายูทูบเบอร์ฝั่งลุงนี่ไปกันหมดแล้ว มีปัญหาอีกแล้ว จริงๆแล้วนะยูทูบเบอร์จะไปจากลุง มันก็ เป็นเรื่องปกติมันไม่มีอะไรที่ จะจีรังที่ ลุงเขาคงไม่ว่าอะไรหรอกใครจะไปใครจะมา ลุงคงไม่มีปัญหานะ มันเป็นเรื่องปกติ ที่ผมจะพูดนี่นะ นี่แหละที่ผมก็พูดหลายครั้งเหมือนกันนะว่า เราเป็น FC เป็นยูทูบเบอร์ เราเองเนาะ ไม่ว่า FC หรือยูทูบเบอร์ทุกคนที่เข้ามาหาลุง ต่างก็หวังดีกับลุงเท่านั้นนะ หวังดี อยากช่วยเหลือทั้งนั้น เยอะ ผู้ที่อยากเข้ามาช่วยเหลือให้กำลังใจลุงอ่ะมันมีเยอะ ช่วงที่ลุงโดนคดีแบบใหม่ๆอ่ะ ช่วงที่ลุงถูกใส่ร้ายใหม่ๆนั่นนะ ยิ่งผู้คน FC ต่างๆหลั่งไหลกันมาเห็นอกเห็นใจ ลุงกับป้า สงสารถูกใส่ร้ายป้ายสีจากญาติพี่น้อง ทั้งที่ลุงนั่นน่ะลุงกับป้าเนี่ยเขาไม่ได้กราบไหว้วิงวอนขอให้คนนั้นคนนี้เข้ามาหาให้มาช่วยไม่ใช่นะ แต่ว่าบรรดา FC ต่างๆยูทูบเบอร์ที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาเอง เราเองไปหาเขาเอง ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจช่วยเหลือด้วยความที่บริสุทธิ์ใจอ่ะ เราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน แต่ก็มันยังมีบรรดายูทูบเบอร์ บางท่านบางคน ที่เข้ามาด้วยใจที่ไม่บริสุทธิ์ เข้ามาช่วยเหลือเขามาช่วยเหลือลุงหรือป้า ทั้งที่ลุงกับป้าไม่ได้ขอร้องนะพวกคุณก็เข้ามาเอง ช่วยเหลือให้เงินบริจาคเงินช่วยเหลือก็เหมือนกับ FC หลายๆท่าน บางท่านผู้ใหญ่ใจดีบางท่านบางคนที่ไม่ประสงค์ออกนามเขายังช่วยมากกว่า บรรดายูทูบเบอร์บางรายบางคนที่ออกมาตีโพยตีพาย นะ แอบอ้างว่าตัวเองช่วยเหลือลุงป้าอย่างนั้นอย่างนี้นะแล้วก็สำคัญตนเองผิด คิดว่าตนเองเป็นบุคคลสำคัญ คิดจะไปก้าวก่ายชีวิตของลุงของป้าแบบนี้มันไม่ถูกนะครับ คนเรามาด้วยใจที่บริสุทธิ์อย่ายึดอัตตาตนเองอย่าสำคัญตนเองผิดนะครับ ว่าตนเองเป็นบุคคลสำคัญของชีวิต ของเขาสองคนผัวเมียนะครับ เราเป็น FC เราควรรักก็รักจากใจจริงรักก็อย่ารักมากเกิน ให้อยู่ห่างๆไม่ใช่ว่าไปก้าวก่ายชีวิตของเขา แนะนำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น พอเขาไม่ทำตามก็เกิดอาการ เสียหน้าขึ้นมา เกิดอัตตาใช่ไหมเกิดการเสียหน้าคิดมาก ก็เลยทำให้น้อยอกน้อยใจ ยูทูบเบอร์บางคนก็ออกมาด่าลุงด่าป้าเห็นไหม พอเขาทำไม่ถูกใจก็ด่าเขาเสียหาย คนเรานะ เข้ามาหาเขามาช่วยเขา มาเป็นยูทูบเบอร์มันก็ได้ผลประโยชน์ อยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้ผลประโยชน์ จะแอบอ้างยังไงก็จะอ้างยังไงก็ได้ว่าไม่เปิดสร้างรายได้ยังไง ก็ตาม แต่ มันก็มีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่นั่นแหละ อย่างผมนี่ทำคลิปทำอะไรพูดถึงลุงถึงป้านี่ผมก็ได้เงินนะนี่แหละเขาเรียกว่าผลประโยชน์แต่ผมไป เราส่งกำลังใจให้ด้วยความบริสุทธิ์นะเราไม่ได้คิดหวังสิ่งตอบแทนอะไรเราเองแหละได้ผลประโยชน์จากลุงกับป้า นะ อย่าสำคัญตนเองผิด คิดว่าตนเองเป็นผู้หวังดีคนเดียวไม่ใช่มันมีเยอะที่คนที่ หวังดีกับลุงกับป้านะผู้ใหญ่ใจดีบางท่านยังให้บริจาคช่วยเหลือเยอะ กว่ายูทูบเบอร์บางท่านบางคนอีก ที่ออกมาโวยวายนะ เพียงแต่ผู้ใหญ่หลายๆท่านนั้นท่านไม่ประสงค์ที่จะออกนามนะ ท่านช่วยเหลือเยอะ ตอนนั้นลุงป้า ตกระกำลำบากเนี่ยถึงได้ความเห็นใจความสงสารจากประชาชน นะ ลุงเองก็ไม่ได้พูดสักคำเลยว่าช่วยผมช่วยผม พวกเราเองหรอกไปหาเขาไปให้กำลังใจเขา แต่ส่วนใหญ่แล้ว FC ส่วนใหญ่แล้วเข้ามาหาลุงหาป้าด้วยใจที่บริสุทธิ์อยากช่วยเหลือจริงๆช่วยมากช่วยน้อยไม่สำคัญขอให้มาด้วยใจใช่ไหม พอเกิด มีอัตตาใช่ไหมมีอัตตายึดติดตัวตนอัตตาสูง ขายหน้าไม่ได้เสียหน้าไม่ได้ทำให้เกิดอาการนอย เสียอกเสียใจ ที่โพยที่พาย ยูทูบเบอร์บางคนก็ออกมาด่าลุงด่าป้าเดี๋ยวนี้ไม่ไหวเลยเนาะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว คนที่มาช่วยลุงนะเขามาด้วยใจที่บริสุทธิ์หรอกนะเขามาช่วยเขามาให้กำลังใจ อยากเห็นความยุติธรรม ให้กับลุงนะ อยากเห็น ความยุติธรรมให้เกิดขึ้นกับคนจน นะให้เกิดขึ้น ไม่ใช่ว่า เห็นเป็นคนจนแล้วจะเล่นงานเขาเงี้ยมันไม่ได้เนาะ มันก็เลยมีดราม่านะฝั่งตรงข้ามตัดคลิปไปเล่นนะ ไปตัดคลิปแล้วก็ไปต่อไปบิดเบือนใช่ไหม ลุงนี่เสียหายนะผมดูแล้วคนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็คิด ตาม คิดไม่ดีอะตามที่คลิป ช่องฝ่ายตรงข้ามเอาไปบิดเบือนนะ จริงๆแล้วยูทูบเบอร์จะออกไปจากลุงจากป้านี่ลุงกับป้าเขาก็ไม่ได้ เสียหายเขาก็ไม่ได้ อะไรมากมายหรอก ก็คือมันเป็นธรรมดาคนเรามันมีภพก็ต้องมีจากกันเป็นธรรมดา ใช่ไหม ลุงเขาไม่ว่าอะไรหรอก ลุงเขาก็ไม่ได้เสียอกเสียใจอะไรหรอกเพราะว่ามันเป็นธรรมดา งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรามันเป็นธรรมดา นี่แหละที่สำคัญตนเองผิดคิดว่าเป็นผู้หวังดีแต่เพียงคนเดียวไงก็เลย ให้เกิดมีดราม่าขึ้นมา ช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะ ก็เลยวันนี้เอามาพูดสักนิดนึงควันหลงก็แล้วกัน เห็นหลายคนเลยยูทูบเบอร์ ที่ออกไปแล้วก็ด่าลุงผมก็เห็นแล้วก็ มันเป็นกรรมของลุงแค่นั้นเองนะ เป็นกรรมของลุง